สวัสดีน้องๆทุกคนครับและสวัสดีท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านที่มารับชมคณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้ามหนึ่งหนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันกันครับ มาเริ่มกันเลย คราวนี้เขาบอกว่าถ้าเรามาพับกระดาษน้องเขาคงเคยพับกระดาษเนาะเอากระดาษมาทบพับพับ พับครึ่งพับครึ่งพับครึ่งไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยค่อยๆพับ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 ออกมาครึ่งครึ่งไปเรื่อยๆ ถามว่าถ้าพับห้าครั้ง จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมได้ทั้งหมดกี่รูปนะครับ นะ ปกติเนี่ยเวลาเราพับกระดาษหนึ่งครั้งก่อนปึ๊บลองทำตามก็ได้นะลองไปหากระดาษมาปึ๊บ กระดาษตอนแรกยังไม่มีรอยอะไรเนาะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมแผ่นเดียวพอน้องพับครึ่งมาปึ๊บ แล้วพอแบออกมาเป็นไงครับมันจะเห็นสี่เหลี่ยมกี่รูป เห็นสองรูปนี่คือพับครั้งที่หนึ่ง พอพับครั้งที่สองเสร็จปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยสองรูป มันก็จะได้สี่เห็นไหม นะ แล้วก็สังเกตไหมมันจะคูณสองคูณสองไปเรื่อยๆนะครับ นะแล้วถ้าถามว่าพับไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเรื่อยๆห้าครั้งมันก็คืออะไรครับ สองยกกำลังห้าเห็นไหมตรงนี้ก็ไม่ยากเลยนะ นะตอนแรกสี่เหลี่ยมปึ๊บพับครั้งที่หนึ่ง ได้สองรูป พับอีกปึ๊บปึ๊บก็จะได้สี่พับอีกมันก็จะ ได้แปดนะมันก็จะสมมติลองพับทบด้านนี้มามันก็จะกลายเป็น ลักษณะอย่างนี้ เห็นนะ แต่ถ้าพับอีกก็ทบเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะมาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสองเท่าสองเท่าไปเรื่อยๆคูณสองไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพับห้าครั้งก็คือสองยกกำลังห้า สองยกกำลังห้าได้เท่าไหร่ครับ สิบ ไม่ใช่สองกำลังห้าได้สามสิบสองนะครับหมายถึงสองคูณกันห้าตัวโอเคไหมสองคูณสองได้สี่สี่สองแปดแปดสองสิบหกสิบหกสองเป็นสามสิบสอง ก็ตอบข้ององูนั่นเองเห็นไหมลองลองไปลองพับพับดูแล้วกันพับห้าทบก็จะได้สามสิบสองนะครับสี่เหลี่ยมสามสิบสองรูป นะ เคยมีสถิติโลกด้วยนะมานั่งพับพับพับกันเต็มที่เลยนะ ไม่เกินสิบทบหรอกครับ กระดาษจะใหญ่ขนาดไหนก็ช่างหรือจะเล็กขนาดไหนก็ช่างครับแรงเรากดได้แค่ ไม่เกินสิบครั้งสิบทบอะปุ๊บหนึ่งครั้งสองครั้งสามทบไปทบมาเราทำได้แค่สิบครั้งแค่นั้นแหละเต็มที่นะไม่เกินสิบครับ ไปลองดูสิกระดาษจะแผ่นใหญ่ขนาดไหนก็ได้หรือจะแผ่นเล็กขนาดไหนก็ใช่จะบางขนาดไหนก็ช่างครับทบไปทบมาได้ถ้าน้องพับได้เกินสิบทบบอกพี่ด้วยถือว่าน้องเก่งมากน้องแข็งแรงมากเลยถ้าอย่างนั้น นะ ใครทำได้ก็สุดยอดจริงๆครับ โอเคนะงั้นก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเข้ามหนึ่งหนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันครับ